อันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความสะอาดฝั่งนี้กันนะ ที่มีราขึ้นตามขอบยางของตู้เก็บแก้วอย่างนี้ ซึ่งถ้าเราใช้ผ้าถูใช้อะไรก็ตามถู คือจะไม่ออกมันก็จะติด หรือถ้าออกมันจะแบบไม่เกลี้ยงนะคะ อันนี้นะคะคือก่อนทำและอันนี้คือ ผลลัพธ์นะคะ หลังจากที่ใช้เจลตัวนั้นทำความสะอาดแล้วเห็นความแตกต่าง ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะคะ สำหรับใครที่ต้องการที่จะล้างคราบราที่ติดอยู่ตามยางบนขอบตู้เย็นนะคะ หรือว่าขอบเครื่องใช้ต่างๆเนี่ย เจลตัวนี้นะคะ สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวคุณสมบัติของเจลตัวนี้กันค่ะ การใช้นะคะง่ายมากๆก็คือเราจะบีบนะคะ เจลตัวนี้ลงไปบนตัวขอบยางนะคะที่เป็นรา อันนี้ก็นี่นะคะ ให้ทุกคนบีบ คือดูจากลักษณะของความ หนาบางของตัวราเลย คือถ้ารามันค่อนข้างจะเยอะ ให้เราบีบเจลได้เยอะเลย แต่ถ้ามันบางๆนะคะ ก็เราก็เกลี่ย ให้มันคลุม ตัวราให้หมด นี้ นะคะทำไปเรื่อยๆรอบๆ ให้ทั้งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไป ทำกันเลยนะคะ อันนี้นะคะเราก็ทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ทาเจลจะเป็นใสๆแบบนี้นะคะ ทาไปที่ตัวเชื้อรา ทาหนาได้ถ้าราเยอะ อันนี้ก็ นี่ค่ะ ประมาณนี้ ให้มันปิดตัวราให้หมดเลยนะคะ ไปทั้งขอบเลยอ่ะระยะเวลานะคะ เจลตัวนี้เราทิ้งไว้ประมาณ 3-5 ชั่วโมง จะทิ้งไว้นานนิดนึงนะ 3-5 ชั่วโมง เดี๋ยวอีก 3-5 ชั่วโมงนะคะ เรากลับมาดู ผลลัพธ์กันว่าเป็นยังไง อันนี้นะคะหลังจากผ่านไป 3 ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดู เจลก็จะแบบเกาะแข็งๆแบบนี้ แต่ก็คือ ราที่ตอนแรกขึ้นอยู่ตามนี้หายไปหมดเลย หายไปเกลี้ยง เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะเอา เช็ดเจลออก ก็จะเหมือนฝั่งนี้ก็คือ ไม่มีรา อันนี้นะคะ150 กรัมก็คือใหญ่แล้วก็ใช้ได้นานแล้วก็ผลลัพธ์อย่างที่เห็นเลยก็คือทิ้งไว้แค่ 3-5 ชั่วโมงราก็ออกหมดเกลี้ยงนะคะสำหรับคนที่ต้องการขจัดราตามยางที่อยู่ขอบตู้เย็นหรือขอบตู้ต่างๆ ตัวนี้ 60 บาทดีมากค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ค่ะฝากกดไลค์กดติดตามและถ้าอยากให้รีวิวสินค้าตัวไหนนะคะ ก็แจ้งมาบอกได้เลยในคอมเมนต์ค่ะ